ตั้งท่าอย่างแรงเลย ขี่ไปนี่ก็โอ้โหดูบรรยากาศ สุดยอดมากเลยนะครับ สุดยอดมากเลย มีรถ ATV ให้นั่งขี่ชมบรรยากาศ ชิลๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณลานกลางเต็นท์นะครับลานกลางเต็นท์ นะครับ มาก็นั่งชิลๆได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนชั้นบนนั้นก็เป็นชั้นบนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน มีชั้นบนนะครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับดูสิครับ บรรยากาศชิลมากเลยตอนนี้ก็ประมาณสัก4 โมง 5 โมงนะครับ เนาะตรงนี้นะครับ ชิลมากเลย นั่งเล่นข้างล่างก็ได้นะครับ ข้างบนก็นั่งเล่นได้ อันนี้ก็มีชิงช้านะครับ มี รถ ATV นะครับนั่งเล่นนะครับ ขับเล่นได้นะครับมี3ล้อพ่วงด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นห้องน้ำจันทร์ นี่นะครับใครมาเที่ยวตรงนี้ก็เช็คอินได้นะครับห้องน้ำจันทร์เนาะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับโอ้โห บรรยากาศนี่สุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ สุดยอดมากเลย ก้อนเมฆก้อนนี้ก็สวย ก้อนเมฆสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ห้องน้ำจันทร์นะครับ ไปมาเที่ยวได้นะครับตรงนี้ สุดยอดมากเลยนะครับบรรยากาศ ไม่ไกลนะครับไม่ไกลนี่นะครับ ตรงถนน กาฬสินธุ์สกลเห็นไหมครับตรงนี้ ใกล้ๆเองนะครับนี่ เลี้ยวเข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับใครที่จะไปเต่างอยนะครับ หรือลงไปนาคูนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี้เราอยู่ที่ห้องน้ำจันทร์นะครับ โอ้โหตรงนี้ ไม่กล้าเดินไปนะครับตรงนี้ <laughs> เสียวอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเดินไปตรงนี้ เสียวอยู่นะครับตรงหน้าผาพอดีนะครับ นี่ก็จะเป็นทิวทัศน์แบบ สวยงามมากเลยนะครับ บริเวณ ห้องน้ำจันทร์นะครับรอยต่อระหว่าง อำเภอนาคูกับ อำเภอเต่างอยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ โอ้นะครับเดินไปตรงนี้ก็ขาสั่นเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำจันทร์นะครับบริเวณ ดีนะครับมีทิวทัศน์นั่งชม กันตรงนี้นะครับผม นี่นะครับอันนี้มองไปนี่เห็น2อำเภอนะครับ3อำเภอเลยนะครับ4อำเภอเนาะกุชินารายณ์เขาวง นาคูห้วยพึ่งนะครับ มองเห็นหมดเลยนะครับภูเขา ตรงนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็ไม่ห่างไกลจากถนนใหญ่นะครับเลี้ยวเข้ามาประมาณสัก200 เมตรนะครับก็จะถึง นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ บรรยากาศ น่ามานั่งชิลๆ กินกาแฟยามเช้าๆนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศดีนะครับ เงียบมากใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมา เช็คอินมาเที่ยวได้นะครับตรงนี้ ถ้าผ่านมาทางถนน นาคูนะครับ หรือว่าห้วยพึ่งก็แวะเข้ามาตรง ทางที่จะลัดไปอำเภอเต่างอยนะครับเส้นนาคูเต่างอยนะครับหรือว่าบ้านชาตินะครับ บ้านชาติ ขึ้นมาบ้าน โคกกลางนะครับและทะลุออกไปที่ ภูผายนหรืออำเภอเต่างอยนะครับลัดไปสกลนครได้นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับชิลมากเลย ดูสิครับมองลงไปก็เห็น อยู่ตรงบริเวณหน้าผาพอดีเลยนะครับ ตรงบริเวณหน้าผาพอดีเลย นะครับ แวะมานั่งเล่นได้นะครับตอนเช้าๆเนาะ ใกล้ๆเองนะครับผม ดูอันนี้ก็แพลนให้ดู มุม380องศาเลยนะครับ นี่นะครับรถวิ่งผ่านใกล้ๆเองนะครับ รถวิ่งผ่านนะมาใกล้ๆเองนะครับ นี่นะครับแม่น้ำจันทร์ห้องน้ำจันทร์นะครับ ห้องน้ำก็คือมันเป็นร่องภาษา ผู้ไทยเรียกว่าห้อง ห้วยนะครับหรือว่าห้องน้ำจันทร์ตรงนี้ไหลลงมาตรงนี้ นะครับผาละแงงก็ไปอีกประมาณสักกิโลนึงนะครับ ที่มีสะพานหินโบราณนะครับ เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบริเวณนี้นะครับ เชิญมาแวะนั่งชิวๆได้นะครับบริเวณห้องน้ำจันทร์นี้นะครับสวัสดีครับ